สวัสดีครับมิตรรักนักตกปลาสหายสายชิวทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายชิวครับช่องตกปลาชิวๆครับไม่เน้นปลาเล็กปลาใหญ่ไม่เน้นอะไรเลยครับเน้นตกแต่ปลาอย่างเดียว <laughs> โอเคครับก็วันนี้มาจะพาทุกคนมาตกปลาตอนนี้ก็มาอยู่กันที่คลองข้าวเม่านะครับ ก็เป็นบริเวณทางด้าน หน้าประตูน้ำนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับก็จะเป็นบริเวณ ท้ายประตูน้ำนะครับไม่ใช่หน้าประตูน้ำหน้าประตูน้ำอยู่ฝั่งนู้น <laughs> แต่ฝั่งนู้นมีผักตบนะครับเราก็จะเลยมาตกกันฝั่งนี้ นี่ก็จะมีเครื่องสูบน้ำอยู่เพียบเลยครับแถวนี้ ฝั่งนู้นก็มี อะไรนี่เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันอยู่บริเวณนู้นนะครับ โอเคครับขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์กันครับนานะแล้วเดี๋ยวไปลุยกันครับ เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วครับนานะ นี่วันนี้ก็จะใช้เป็น คันระยะ 2.7 นะครับ วันนี้ก็ตกแบบไม้ตายนะครับเมน10ชิ่ง10เหมือนเดิมส่วนเหยื่อวันนี้ก็จะใช้เป็น ขนมปังของกัปตันนะครับแล้วก็เหยื่อของกัปตันเหมือนกัน นี่ครับก็จะแบ่งผมจะแบ่งเป็น2กองครับกองนี้ก็จะผสมน้ำเยอะหน่อยก็จะเอาไว้ตกช่วงแรกๆนี่นะครับเรียกให้ปลาเข้าแล้วก็อันนี้ก็จะ ผสมน้ำไม่มากนะครับพอเหนียวๆแล้วก็จะมีชิ้นเกี่ยวนะครับวันนี้เราก็ ตกเหมือนเดิมครับเป็นไม้ตาย ก็ค่อนข้างจะเละเทะหน่อยนะครับวันนี้ <laughs> นี่เมื่อคืนนี้ฝนตก ทั้งคืนครับ ก็มารอลุ้นกันครับว่าจะเจอปลาอะไรมั่งสำหรับหมายใหม่นะครับหมายนี้นี่หมายหน้าหมายท้ายประตูน้ำมา ก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าจะเจอหรือเปล่าจะหมานหรือเปล่าวันนี้ <laughs> โอเคครับกับอากาศครึ้มๆแบบนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ก็จะลงเหยื่อเละไปก่อนนะครับ ชุดแรกๆเรียกปลาก่อน ดูแล้วปลาน่าจะ เข้าช้านะครับวันนี้ อากาศค่อนข้างครึ้มๆเลย ฝนก็เพิ่งตกไปตอนที่เรามาก็ฝนยังลงเม็ดอยู่เลยนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยแล้วหยุดไปแล้ว จมครับโอ้ย เอาเลยมาแล้วมาแล้ว หมายแรก มาแล้วค่อยมีกำลังใจหน่อยนี้มีอาการแล้วครับ หลังจากนั่งมาเกือบ10 นาทีนะปลาตัวแรกของเราก็เข้ามาแล้ว แต่ว่าเราก็ยังวัดไม่ติด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ทำไมมันถึงไม่โดน อย่างน้อยก็รู้แล้วครับว่ามีตัวแน่นอน <laughs> ถอนครับโดนโอ้ตะเพียน สวยสวยสวย มาอยู่ตะเพียนโอ้แต้มแรกมาแล้ว มันหมาน นี่ครับตะเพียนน้อยไซส์มินิ หนึ่งแต้มได้อยู่ <laughs> มันหมานมันหมาน โอเคครับมาแล้วตัวแรกของเราถอนสวยๆเลยปลาตะเพียน ถอนครับโดนโอ้ตะเพียนไซส์สวยตัวนี้ โอ้ตัวนี้มีไซส์ครับโอ้ตะเพียนสวยๆหนึ่งแต้ม ครับตะเพียน ไซส์สัก3 นิ้ว นี่ครับสวยๆ เอ้ยมันเริ่มมาแล้ว จม จมครับโดนโอ้มีไซส์ตัวนี้ โอ้ยปลานิลโอ้ยไซส์ดีด้วย โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยนี่ปลานิลไซส์สวย โอ้โห นึกว่าจะมีแต่ปลาตะเพียนนะครับ ปลานิลด้วยไซส์งามเลย นี่ครับไอ้ปลานิลไซส์งามๆนึกว่าจะมีแต่ปลาตะเพียนเลยครับ ก็มีปลานิลไซส์สวยๆอยู่เหมือนกันหมายนี้ก็ไปเสียแรงครับที่ลุยขี้โคลนลงมา <laughs> เอาละเอาละมัน มาดูกันต่อว่าจะเจอปลาอะไรอีก ตอนนี้เจอปลาตะเพียนกับปลานิลแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังใช้เหยื่อ เละๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้มาเป็นนวดนิ่มปลายังเข้าไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ ถอนโดนครับโอ้นี่ไง ว่าแล้ววัดไม่ติดอยู่หลายไม้ครับ <laughs> ตะเพียนไซส์มินิ มินิมินิมินิ ไซส์ลูกเจี๊ยบครับตัวนี้เดี๋ยว ไปแล้วกันปล่อย ถอนโดน ตะเพียนโอ้ไซส์สวยตัวนี้ไม่เล็กครับ โอ้ยตะเพียนไซส์เป้งๆงามๆอ๋อหล่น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 ใจเย็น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  เฮ้ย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  นี่ ปลาตะเพียนคู่ขี้โคลนครับ หนึ่งแต้มงามๆ <laughs> เฮ้ยเละเทะหมด ได้อยู่ได้อยู่ ลงไปก็กินเลยโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ปลานิลปลานิล โอ้ปลานิลไซส์สวย ลงไปกินเลยครับตัวนี้อ๋อเต็มปาก โอ้จริงๆนี่ ไซส์งามงามปลานิลไซส์สวยๆครับหมายนี้ก็ปลานิลไซส์โตอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ มัน ไม่แห้วแล้วเรา ได้ปลากินแล้วครับวันนี้ แต่ก็ยังไม่เจอปลาอื่นนะครับนอกจากปลานิลกับปลาตะเพียน <laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นนวดนิ่มแล้วนะครับไม่ตกแฉะเหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้ปลาเริ่มน่าจะเข้าจัดแล้ว จมจมจม ยังเข้าเรื่อยๆ <laughs> ก็วัดโดนมั่งไม่โดนมั่งก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> เป็นธรรมชาติครับนะ มันจะต้องมีไม่ได้มั่ง <laughs> ผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะครับแต่ว่าวัดโดนทุกไม้ เห็นทุ่นขยับขยับนี่ก็สับอย่างเดียวแล้วครับผม เดี๋ยวต้องโดนสักไม้ครับ ไปแล้วจมโอ้ใหญ่มีไซส์มีไซส์โอ้ปลานิลไซส์สวยเยอะ โอ้ยมีปลานิลไซส์โตงั้นเลยครับนี่ โอ้โหไซส์เท่าฝ่ามือ4 นิ้วตัวนี้ โอ้นี่ตุ่มงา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 ม โอ้โห ไซส์แจ๋วเลยครับตัวนี้ มีแต่ไซส์นี้งั้นเลยครับ เอาแล้วเจอหมายเด็ดแล้วครับ <laughs> หมายเด็ดท้ายประตูน้ำได้มันอยู่ เรียนเรียน โอ้ ปลาอะไรสีทอง โอ้ทับทิม ไอ้ปลาทับทิม มีปลาทับทิมด้วยครับ ปลาทับทิมครับตัวส้มๆตอนแรก นึกว่าปลาอะไรนะ ปลาทับทิมก็มา โอ้นี่นะครับสารพัดปลาหมายธรรมชาติ สวยๆแล้วหวานหวานหวาน โอ้เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยนะครับปลาทับทิมหมายธรรมชาติแบบนี้ ไม่รู้ว่าหลุดมาจากไหนนะครับ แต่ว่าได้มาละ ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ปลาทับทิมตัวแรกในชีวิตเลยนะครับที่ว่าตกได้จากหมายธรรมชาติครับ ดูที่จะมีตัวใหญ่หรือเปล่าทับทิม เอาไปนึ่ง จมโอ้มีไซโอ้ปลานิล ปลานิลปลานิล โอ้ปลานิลตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับตัวดีๆเลย น่าเอาไปทำปลาเกลือมาก ไป ถอนสวยๆตะเพียนน้อย เอาละไว้ก่อน ตะเพียนน้อย พอตอนนี้นะครับเรามีคู่แข่งนะครับ <laughs> บนสะพาน บนทางสะพานด้านบนนู้นนะครับ เนี่ยก็มีน้าเข้ามาตกปลานะครับแต่ว่าตกเป็นหน้าดิน อยู่บนตรงไอ้ประตูน้ำนะครับ <laughs> หวานๆครับนะ ก็ตอนนี้มีคู่แข่งแล้วครับเราต้องเร่งหาปลาแล้ว <laughs> ถอนนี่ตะเพียนงามๆตะเพียนตะเพียน โอ้โห อุ๊บ ก็สะสมแต้มเหมือนกันครับ <laughs> โอ้ปลานิลน้อย <laughs> ไม่มีเวลาจะกินน้ำนะ ไซส์นี้ไซส์มินิ ปลานิลลูกเจี๊ยบครับตัวนี้ เก็บให้หมด จมไปแล้วโอ้นิลอีกแล้ว นิลไซส์งามๆโอ้โห ปลาเกลือนะครับโลละ80นะครับ <laughs> ใครสนใจปลาเกลือนะครับโลละ80น่าจะได้ตกเอาไปทำปลาเกลือขายนะครับ <laughs> พอดีอยู่ โดนดิโอ้โดดโดดโดด เต็มปาก ได้อีกแล้ว จมครับโอ้โห ลูกเจี๊ยบอีกแล้ว ลูกเจี๊ยบก็เยอะครับปลาใหญ่ก็เยอะ สูสีสูสี ไม่เหงาดีครับหมายนี้กินเรื่อยๆครับตัวเล็กบ้างใหญ่บ้าง เดี๋ยวน่าจะต้องได้มาซ้ำใหม่นะครับหมายนี้ ไม่รู้ว่าถ้ามาใหม่จะเข้าดีอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ลองกินลองกินเลย จมโอ้โหลูกปลานิลงัดลอยเลย รถพยาบาลมารับนะครับ <laughs> รับใครไม่รู้นะ ตัวนี้ตัวเล็กครับ ปล่อยก่อน ต้มโอ้โหตะเพียนน้อย ตอนนี้ก็น่าจะต้องเริ่มปล่อยได้นะครับตัวเล็กตัวน้อย ใส่ เดี๋ยวขอตัวใหญ่ๆสักตัวนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันละ ตอนนี้น่าจะลูกตะเพียนเข้าแล้วไอ้ลูกปลานิล ลูกปลานิลน่าจะเริ่มเข้าแล้วเดี๋ยวเราจะต้องหนีแล้วครับ <laughs> โดนครับมีไซส์โอ้ปลานิล มีไซส์สวยโอ้โห เฮ้ยรออยู่นานครับตอนนี้ก็จะมา มานี่มานี่มานี่ ปลานิลไซส์สวย โอ้โหนี่ครับ ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยครับนะ ไซส์งามๆเลย แต่ก็เริ่มเข้าช้าแล้วตอนนี้ นานแล้วก็จะเข้า ก็โอเคครับนะตอนนี้ก็น่าจะหมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับเดี๋ยวก็คงต้องกลับแล้ววันนี้ก็ เอาแค่พอสนุกครับวันนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ 2-3 ชั่วโมงก็ได้ปลามาเยอะอยู่ครับจังหวะปลาเข้าดีด้วยนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานครับ วันนี้ก็ฟุกครับเจอหมายดีหน่อยปลาค่อนข้างเข้าดีนะครับช่วงแรกที่เรามา ก็ได้มา หลายแต้มอยู่ครับ เป็นปลานิลทั้งนั้นเลยครับปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับแล้วก็มีปลาทับทิมหลงมาด้วยตัวหนึ่ง <laughs> ก็เอาประมาณนี้ก็พอแล้วครับพอทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำอีกนะครับตอนนี้ก็จะประมาณบ่าย 3แล้วนะครับ เดี๋ยวก็คืนนี้ต้องไปเข้ากะอีกนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้วครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ